สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างสิงห์นะครับ ก็มาพามาให้ชมนะครับ มือสอดนะครับ งานเป็นงานมือสอดสำหรับใส่รางไม้นะครับรางรางกลมก็ตอนนี้ก็ รอแต่ง รอขัดละเอียดนะครับ เพราะว่าคนงานขาดงานมาสองสามวัน
เราเพิ่งเจอเขาเองนะ รู้หน้าไม่รู้ใจ
แล้วนะครับอ่า
มันต้องดูกันนานๆเจฟวิงสิ
พามาดูนะครับ
ตอนแรกเราเจอเราก็คิดว่าเขาดี
นี่นะครับ อ่า ลูกนะครับ ลูกวิ่งนะครับ วิ่งดีนะครับ อ่าดูครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกวิ่งดีนะครับ ล่องขนาด ห้าจุดสอง มิลครับสำหรับใส่ลูกสี่มิลได้ ลูกห้ามิลได้นะครับ นี่นะครับ อ่า สำหรับท่านที่สนใจนะครับ มือสอดรางไม้นะครับ ก็ มีให้ก่อนนะครับหก มีให้ก่อนนะครับ หกท่านนะครับ ไกเซฟนะครับ ไกเซฟนะครับ แบบฝังรางนะครับ ผมใส่ไปให้ครับ เพราะว่ามันจะได้ดูดีนะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ อ่า อ่า ดูครับ ดูดูดู ดูนะครับ เราแต่งคันละเอียดนะครับ แล้วก็ส่วนชุดนี้นะครับ กำลัง ทำให้นะครับ เราผมอีกอีกนิดนะครับ ตอนนี้นะครับ ทำไม่ทันนะครับ ตอนตอนนี้นะครับเลยไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ แล้วก็ส่งตามคอนะครับ อันนี้รางกลมนะครับรางกลมนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ ขอภายใน ขอเวลาอีกสักสองอาทิตย์นับตั้งแต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เนาะ ทุกทุกท่านนะครับใจเย็นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ทุกท่าน
พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
อย่างแน่นอนนะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงว่าผมจะหายนะครับ ผมทำให้ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ อ่า ดูครับ ดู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  ดูการสรุปครับ นี่ครับ อ่า
นี่พี่ต่อกำลังจะบอกเลิกหมวยเหรอคะ
นี่นะครับ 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 อ่า
รู้แล้ว รู้แล้วถามทำไมครับพี่น้องครับ ก็ถามให้ชัวร์ไง พี่ต่อ เราก็คุยกันแล้วนี่คะว่าพี่ต่อคบกับหมวยอะพี่ต่อจะไปคบกับใครอีกก็ได้อะ
อ่า อ๋อ นี่นะครับ อ่า
เลิกหมวยเลย
นี่นะครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไง
นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า
พี่ว่าพี่เจอคนที่ใช่สำหรับพี่แล้วอะ
อ่า รับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อทางงานได้นะครับ รางไม้กระบอกสามพันรวมส่งเก็บเงินพันตังเพิ่มเพิ่มอีกสองร้อยนะครับ รอผมแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเร่งของเร่งงานให้อยู่นะครับ ท่านได้ทุกท่านแน่นอนครับ งานค้างสี่ห้าเดือนก็เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ รอบนี้นะครับผมจัดให้นะครับ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ได้เอามาครบพร้อมครบถ้วนแล้วครับ ก็ คนงานจะมาอีกประมาณสองวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกคนงานเร่งขัดให้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมต้องทำท้ายทิ้งไว้ก่อนนะครับ จะงานจะได้ให้คนงานทำเรื่อยๆครับ รอผมแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ